สวัสดีครับ พบกับร้านขายผ้าคลุมรถนะครับ ผ้าคลุมรถของเราเป็นเนื้อผ้าอย่างดีอย่างเหนียวอย่างทนนะครับ กันน้ำกันแดด เนื้อผ้าเหนียวครับ อายุการใช้งานได้นานหลายปี คลุมกลางแดดก็เนื้อผ้าไม่ละลายติดสีรถนะครับ เนื้อผ้าก็นุ่มช่วยป้องกันรอย รถไม่เป็นรอยไม่เป็นขนแมวนะครับ สั่งตัดได้ทุกรุ่นนะครับ เราสามารถตัดให้ได้ ตัดตรงรุ่นได้นะครับ วันนี้ผมจะแพ็คของส่งให้กับลูกค้า รีโวนะครับ รีโวใหม่ล่าสุดเลย กระบะและก็รถเก๋งเราขายอยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ